ชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับกับดวงชะตาในเดือนสิงหาคม 2567 นะสิงหาคมนะ เดือนนะครับที่ ดาวอาทิตย์จะย้ายออกจากลัคนาราศีของคุณไปเข้าเรือนการเงิน ได้เกษตราธิบดี นะครับก็จะมีแต่ดาวพุธที่ยังคงทับลัคนาราศีกรกฎอยู่ เพราะดาวพุธรอบนี้นะครับเดินนะครับเรียกองศามันวิปริตนะฮะเดินอยู่ตรงนี้นานเลยแต่ว่าก็ไปอยู่ในเรือนคู่มิตร คือในเรือนที่ดาวพุธไปอยู่เนี่ยเจ้าบ้านมันคือดาวจันทร์จันทร์กับพุธเนี่ยมันเป็นคู่มิตรกันนะเรื่องของเรื่องก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ดาวอังคารจะขยับย้ายมาอยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกรกฎ สรุปตามนะครับรอบวงโคจรนะครับทางโหราศาสตร์ตามแบบฉบับของซินแสหมิงว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ในวันที่1ถึงวันที่5สิงหาคมดวงการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็จะเป็นช่วงที่คุณนั้นกล้าที่จะจับจ่ายใช้สอยกล้าที่จะ F นู่น F นี่ใช้เงินมือเติบอยู่เหมือนกันแต่ยังโชคดีที่การเงินมันไม่ติดขัด6 ถึง 10นะครับช่วงนั้นดาวการเงินส่งผลดี มีความสำเร็จมีความโชคดีเงินทองยังมั่นคงมีรายรับเข้ามาหลายทางหรือ คุณจะมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคหรือได้เงินจากอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือถ้ามีใครเป็นติดหนี้คุณอยู่มันอาจจะเอาเงินมาคืนคุณก็ได้ในช่วงประมาณวันที่6ถึง 10 11จนถึง15นะครับปัญหาจุกจิกใจที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือปัญหาอะไรที่คุณพยายามที่จะแก้มันก่อนหน้านี้จะค่อยๆคลี่คลายไปได้ในทิศทางที่ดี และช่วงแห่งความสบายใจจริงๆจะอยู่ในวันที่16จนถึง20 16ถึง20นั้นเป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกปลอดโปร่งใจ สบายใจบางคนอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรก็มีความเป็นไปได้อยู่นะชาวลัคนาราศีกรกฎ21จนถึง25กลับมาเหนื่อยในเรื่องของงานอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนั้นถ้าคุณเป็นคนค้าคนขายคุณก็จะเจอลูกค้าที่ต่อราคาเยอะ ถ้าคุณจะต้องไปเสนอนะครับผลงานให้กับลูกค้าก็จะไปเจอแบบที่เรียกว่าค่อนข้างจะเคี่ยวหน่อย ในการที่จะเบิกจ่ายหรือว่าจะว่าจ้างงานคุณ นะครับก็เอาเป็นว่ามีการต่อรองสูงแต่ก็จะมีความสำเร็จดีนะในช่วง26 21จนถึง25 26จนถึง30เป็นช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงแห่งการคิดริเริ่มสิ่งใหม่ๆในเรื่องของงานเป็นช่วงที่คุณได้รับประโยชน์จากผู้ร่วมงานลูกน้องบริวารก็ให้การสนับสนุนดี หรือถ้าคุณจะเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็มักจะได้ตามที่คุณเองนั้นมีเป้าประสงค์ไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม ชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับดาวพุธที่ทับลัคนาราศีของคุณนั้นบางทีอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องลับๆงานบางส่วนอาจจะเป็นเรื่องลับๆหรือโปรเจกต์บางอย่างที่คุณอยากจะเริ่มมันเป็นความลับ คำว่าลับก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยมันเปิดเผยไม่ได้อย่าได้เสือกทะลึ่งไปเปิดเผยอะไรบางอย่างให้คนอื่นรู้เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะขัดลาภ หรือการที่เปิดเผยนั้นไม่ได้ช่วยให้ธุรกิจของคุณสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นหรืออะไรเลยจะทำให้คุณเองนั้นเกิดมีความพะวงหน้าพะวงหลังด้วยซ้ำ ฉะนั้นทางที่ดีก็ขอให้คุณเข้าใจว่าอะไรที่เป็นความลับในงานก็พยายามอย่าไปเพ่นพายที่ไหนนะครับและเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น งานสำเร็จได้ง่ายขึ้น นะบางทีบางอย่างก็เอาเคล็ดไว้สักนิดหนึ่ง ในเรื่องของการเงินนั้นผมว่าการเงินจะค่อนข้างสะพัดดีอาจจะมีรายจ่ายบ้างกับผู้สูงอายุ หรือคนเฒ่าคนแก่หรือใครที่คุณดูแลอยู่อาจจะต้องมีการใช้จ่ายเงินไปบ้างไม่ว่าจะเป็นการให้ การเฉยๆหรือบางทีอาจจะเกี่ยวกับสุขภาพของเขาก็มีความเป็นไปได้ นะครับเป็นการเอาเงินให้ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เรื่องของความรักต้องบอกว่าในสัปดาห์หน้านะครับมัน เดี๋ยวดีเดี๋ยวจุกจิกใจสลับกันอย่างนี้ทั้งเดือน บางทีไอ้แฟนหรือคนที่เราคบอยู่เนี่ยมันก็ไม่ทำให้เราสบายใจเท่าไหร่ บางทีก็ติดต่อไม่ได้ติดต่อยากมากมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารกัน นะฮะหรือบางทีก็ ต่างฝ่ายต่างทุ่มเทให้กับสิ่งรอบตัวมากจนไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะก็ขอให้ดูให้ดีสำหรับคนที่มีคู่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้ว ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับต้องบอกว่าสัปดาห์หน้ามีเสน่ห์กับพวกพ่อม่ายแม่ม่ายนะหรือคนที่อกหักมาแล้วมันเจอเราแล้วแม่งถูกอัธยาศัยเรามันอยากให้เราไปฮิวใจเว้ย ไปดูให้ดีก็แล้วกันนะโชคดีชาวลัคนาราศีกรกฎ